วันพฤหัสที่ สาม กรกฎาคม ณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ได้โฮมแฮงไปเก็บถั่วเขียวที่แปลงพ้นทุกข์ ในการบำเพ็ญนั้น พี่น้องจิตอาสาได้บำเพ็ญกันอย่างผาสุก เบิกบาน และมีการสนทนาธรรมเพื่อล้างกิเลส ระยะเวลาในการปลูกถั่วเขียว สอง เดือน ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ประโยชน์ของถั่วเขียว ให้โปรตีนบำรุงสมอง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมสร้างเซลล์ใหม่ แล้วโปรตีนของถั่วสามารถแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ ลดการเบียดเบียนทำให้ศีลข้อหนึ่งของเราบริสุทธิ์ได้ ให้โปรตีนจากถั่วเป็นโปรตีนที่มีคุณค่าที่สุด ถั่วเขียวเป็นพืชที่ปลูกง่าย บำรุงง่าย เลี้ยงง่าย ซึ่งเข้ากับคำตรัสของพระพุทธเจ้าว่าในเรื่องของวรรณะเก้า หนึ่ง เป็นคนเลี้ยงง่าย สอง บำรุงง่าย สาม มักน้อย กล้าจน สี่ สันโดษ ใจพอ ห้า ขัดเกลา หก กำจัดกิเลส มีศีลเคร่ง เจ็ด มีอาการที่น่าเลื่อมใส แปด ไม่สะสม เก้า ประพฤติความเพียรยอดขยัน ผู้ที่รับประทานอาหารนั้นก็จะเป็นคนวรรณะเก้าเช่นกัน
อ้าวก็ถั่วนี่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดในโลก
ค่ะ
ดีกว่าเนื้อสัตว์และไม่มีบาปด้วยเป็นโปรตีนที่บำรุงร่างกายได้ดีที่สุด นะแล้วก็ไม่เบียดเบียนชีวิตใดๆนะไม่เบียดเบียนสัตว์นะเพราะงั้นเนี่ยไม่มีบาป แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกถั่ว
อืม
แล้วถั่วที่เราปลูกต้องเป็นถั่วที่ ที่เกิดง่ายที่สุดในพื้นที่นั้นพระพุทธเจ้าตรัสในจตาริสูตรว่าถ้า สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายเนี่ยนะมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะในการดับทุกข์ในการเป็นประโยชน์ต่อชีวิต เพราะฉะนั้นถั่วเขียวเนี่ยเขาปลูกง่ายนะในประเทศไทยยังมีถั่วเขียวที่ปลูกง่ายถั่วลิสงก็ปลูกง่ายตอนนี้เราได้พบถั่วมาอีกถั่วหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
ถั่ว
ไรซ์นะไรซ์บีน
ถั่วห้าสีเปล่าคะอาจารย์
นะ
ไลท์
ถั่วอะไรนะเขาเรียกถั่วแป๊ถั่วแป๊
ถั่วแป๋อืม
นะ ถั่วแป๊อย่างนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวเราก็ยังมีถั่วพุ่มขึ้นมาด้วยนะแล้วจะมีถั่วพุ่มด้วยนะงั้นเนี่ยเราเลือกเลือกปลูกถั่วที่ที่มันเกิดขึ้นง่ายในพื้นที่นะ
อืม
แล้วก็มันมีหลากหลายสีเราก็จะเลือกกินเลือกใช้ได้ถูก นะถ้าเป็นสีอ่อนๆเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์เย็นถ้าสีเข้มๆมันจะมีฤทธิ์ร้อน
อืม
นะเราก็มาเลือกใช้ให้มันสมดุลร้อนเย็น
ค่ะ
นะหรือผสมผสานกันไปมันก็ได้สมดุลร้อนเย็นกับชีวิต